สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยเขตวังทองหลางในงานบุญสงกรานต์ปีใหม่ประจำปี 2566 โดยมีนายเสลิมชัยกรรมสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายคำพันธ์อัลลาวันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยพร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงส่งน้ำพระพุทธรูปประจำสถานเอกอัครราชทูตทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์จากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์แล้วทรงร่วมพิธีบายศรีสู่พระขวัญโดยหมอพรศรีจันทร์สอแพงคำฮักผู้ซึ่งพี่น้องชาวลาวเคารพนับถือเป็นผู้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกปักรักษาผู้เข้าร่วมพิธีให้มีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยและภยันตรายรวมทั้งยังเชื่อว่าเป็นการส่งเสริมพลังใจให้เข้มแข็งมีสติและไม่ประมาท ในการนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566 คณะนักร้องขับร้องเพลงถวายพระพรทรงตัดเค้กแล้วพระราชทานแก่ผู้ร่วมงาน จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการแสดงและการขับร้องเพลงของนักแสดงทั้งชาวไทยและชาวลาวอาทิการแสดงฟ้อนรำชุดอวยพรปีใหม่ลาวการขับร้องเพลงเวียงจันทร์ดวงใจการแสดงกายกรรมลาวการแสดงฟ้อนมิตรภาพลาวไทยการแสดงรำไทยพวนการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์เพลงส้มตำสำหรับงานบุญสงกรานต์ปีใหม่สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างภาครัฐบาลภาคธุรกิจและประชาชนรวมทั้งยังเป็นการสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามร่วมกันด้วย